แต่นี่พัดได้เลยมั้งอันนั้นนะ
<laughs> เดินตามปู่เหรอ
ไปแล้ว
ไปไปไป ไปไปเดินตามปู่ไป ไปเดินตามปู่ไป ถ่ายให้แล้ว <laughs> ไปไหนลูก ก้าไปไหน <laughs> ก้า ไปไหนลูก <laughs>
คลิปเลยเหรอ ดูนะดูปู่พัดนะลูก
โอเคโอเคไปดูปู่พัด ปู่พัดจะลงไหม ดูดิปู่จะเก่งไหม ดูที่ปู่จะเก่งไหม
เบาไปแล้ว
ว้าว
ทำ
ปู่ไม่เก่ง
ทำไมไม่ยอมอ่ะ
เออมันไม่ลงอ่ะปู่ ปู่
ลงระวัง
มันไม่ลงอ่ะ
ยอมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่พัดอีกทีนึง
<laughs> ปู่มันไม่ลงอ่ะ เออลงตรงนั้นนะรู้ด้วยนะ
ลงไหนให้ลงไหนให้ลงไหน
ลองตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
<laughs>
ทำยังไงนะ
ตรงนั้นรู้แล้ว มันไม่ลงอ่ะ
ไหนทำยังไง ให้ทำไงลูก
นี้ให้ลองเพลงนี้บิง
<laughs> ลงตรงนี้พิง
เอาไหนเอาไหนลงเอาไหนลง
อะไรตรงไหนลูก
เอาลูกไหนลงลูก
เอาลูกตอนนี้
ให้ลงตรงไหนให้ลงตรงไหน
อันนี้ลองดีกว่า
ลงตรงไหนอะ
เออเอาลูกอันนี้ลง
เรียกได้แล้วกว่า
<laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา <laughs> เดี๋ยวเราปู่ให้ลงก่อนอ่ะกล้าดูที่ปู่จะลงไหม อ่ะดูดิ กล้าดูนะปู่จะลงไหมกล้ามา
โอ้ยลงแน่นอน
กล้ามาดูใกล้ๆมาเดี๋ยวปู่จะลงหรือเปล่าเร็ว
ลงแน่นอนเลย โอ้โห
ไม่ลง
ไม่ลง
ไม่ลงเลยปู่ทำไมไม่ลง ลงแล้ว
ลงแล้ว <laughs> ลงยังยัง ลงหรือยังลูก ลงแล้วเก็บมาเก็บมาเก็บมา
ลงแล้ว